นี่นะคะวันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งที่ผมสร้างไว้ในเซิร์ฟของผมนะฮะ นี่อย่างแรกเป็นบ้านกับนา นี่ แล้วก็ตรงนี้มีคุก นี่ แล้วก็ตรงนี้มีน้องปากาโฮ ตรงนี้เป็นถ้ำเด็กใน99คืน แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านลาวาซิเก้น ตรงนี้เป็นรูปปั้นไก่กับรูปปั้นหมีในเกม Super Adventure Bear แล้วก็ตรงนี้มีบ่อน้ำ ตรงนี้ห้ามเข้านะฮะ แต่ผมจะพาเข้าไปดู แล้วก็ตรงนี้เป็นหอคอย ที่ต้องขึ้นไปช่วยชาวบ้านข้างบนนู่น ผมคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรก็เลย รางรถไฟ <laughs> หมดแล้วนะฮะ ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์มาเลย